คุณผู้ชมคะ ช่องเราเนี่ยคนก็รักเยอะนะ คนก็ส่งอาหารขนมอะไรมาให้พวกเราเนืองๆนะ แขกเนี่ยจะไม่กล้าถ่ายรูปอาหารอะไรที่ได้รับแล้วลงโซเชียลแล้วนะแขกกลัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เดือดร้อน
อืม
ไม่คือ คือปรากฏว่าเออ เอ็ม เค เนี่ยถ้าชี้แจงซะก็แล้วบอกว่าเออมันมีแบบใจไมตรีกันก็เลยส่งแบบอาจจะเป็นเฉพาะส่วนบุคคลก็เลยส่งไปให้แต่เราไม่ได้โฆษณาอะไรเงี้ย
อืม
แขกว่าเขาประเมินเขายังไม่มีความสามารถในการที่จะประเมินพลังของโซเชียลมีเดีย
ขณะที่สสที่มีท่าที ไปทางฝั่งม็อบหรือว่าเคยไปร่วมหรือว่าเคยไปประกันตัวเนี่ยทำให้ทางด้านของ กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือเขาใช้ชื่อย่อว่าสปปสไปยื่นหนังสือถึงคุณชวนค่ะแต่มีคุณสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลซึ่งเป็นเลขานุการของคุณชวนเนี่ยมารับนะคะขอให้ตรวจสอบจรรยาบรรณความเหมาะสมและทัศนคติของสส ที่มีต่อสถาบันนายนพคุณทองถิ่นค่ะแกนนำสปปสบอกว่ามีข้อสงสัยสองประเด็นค่ะก็คือข้อที่หนึ่งสสกลุ่มหนึ่งไปร่วมชุมนุมกับผู้ชุมนุมมีพฤติกรรมจับจ้วงสถาบันและมีการใช้ตำแหน่งสสไปประกันตัวบุคคลข้อที่สองมีกลุ่มสสนำเอารูปผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองพร้อมด้วยถ้อยคำปล่อยเพื่อนเราเรียกร้องให้ปล่อยผู้ต้องหามาแสดงในการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาอันนี้มองว่าไม่เหมาะสมนะคะ
ข้อที่สาม
ค่ะ
เอ่อพวกสปปสเนี่ย เอ่อทำร้ายคนที่ชูสามนิ้วตอนเมื่อวาน
อ้าวอันนี้เพิ่มเข้าไปเองใช่ไหม
ใช่ไหม เออ แล้วทำไมยังลอยนวลอยู่ได้อ่ะฮะตำรวจก็ไม่สนใจไม่แยแสเลยคลิปภาพอะไรก็มีชัดเจน
ค่ะ
เอ่อมีคนเขารวมคลิปรวมภาพมาให้ดูหมดแล้วพวกนี้ก็ยังไม่ถูกดำเนินคดีอะไรเลย นะฮะแล้วก็จะมาเรียกร้องให้เอาผิดคนอื่นคือ
อืม
ถ้าคุณอยากเอ่ออย่างนั้นคุณก็ไปเลือกหมอวรงค์มาเป็นสสแล้วกันนะ
คุณสมบูรณ์นะคะในฐานะเลขาประธานเนี่ยก็บอกว่าในการประชุมสภาเนี่ยมีข้อบังคับบัญญัติไว้สสสามารถอภิปรายพูดถึงสถาบันได้หรือไม่ตามข้อบังคับที่กำหนดไว้ก็ยืนยันว่าประธานสภาปฏิบัติตามหน้าที่ตามข้อบังคับแล้วสภาเนี่ยมีคณะกรรมการจริยธรรมนะคะหากประชาชนพบเห็นพฤติกรรมสสที่น่าจะกระทำผิดก็ยื่นเรื่องมาที่ประธานสภาได้ส่วนคุณชวนให้สัมภาษณ์ค่ะก็คือเป็นอีกกรณีหนึ่งกรณีเดียวกันแต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาระบุว่าสสที่เข้าร่วมการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาผิดกฎหมายและประมวลจริยธรรมสสคุณชวนบอกว่า ส่วนตัวเนี่ยไปวินิจฉัยแทนไม่ได้ซึ่งความผิดพวกนี้อยู่ที่เจตนาด้วยก็ต้องรอดูว่าจะมีผู้ร้องหรือไม่แต่คาดว่าจะมีผู้ร้องเข้ามาส่วนผลจะเป็นอย่างไรต้องรอไม่อาจวินิจฉัยแทนได้ต้องมีผู้ร้องถึงจะตรวจสอบได้
ฝากคุณชูชาติวินิจฉัยด้วยนะผู้รักษาไปม็อบเป่านกหวีดเนี่ย ฮะไม่ผิดใช่ไหมเออไม่ผิดหรอ
ผิดไหม
แล้วมาจนมีตำแหน่งสูงได้เนี่ย
แต่ใครคำแต่ใครคำคำตอบคุณชวน
ไม่ผิดเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่ะตอบมาสามบรรทัดอ่ะ แต่ได้ข้อสรุปว่าไม่ตอบ
วนอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
ยังไม่อาจวินิไม่อาจวินิจฉัยได้
ต้องมีผู้ร้องก่อนแต่แต่ก็คงจะมีคนร้องอ่ะนะแต่ผลจะเป็นอย่างไรก็ต้อง ก็ไม่รู้ว่าจะวินิจฉัยได้หรือเปล่า เก่งมากในการตอบคำถามเพื่อที่จะไม่ตอบ
ส่วนในโลกโซเชียลวันนี้โดยเฉพาะ Twitter เป็นแฮชแท็กเดือดนะคะแฮชแท็กแบนเอ็ม
ท็อป
เค
เอ็มเค
และยาโยอิ
อ่าคือ
ขึ้นอันดับหนึ่งเลย
คือมันเนื่องมาจาก นะผู้ประกาศช่อง Top News แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าขอบคุณร้านอาหารในเครือ เอ็ม เค ว่าส่งอาหารมากินบ่อยๆ เขาไปโพสต์ไง
ค่ะ
เขาไปโพสต์เออบอกว่าเนี่ย เอ็ม เค เนี่ยส่งอาหารมาให้เขากินบ่อยๆคนก็เดือดสิครับ
ใช่
ก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ต้องเลิกอุดหนุน เอ็ม เค นะ
อืม
คือ จริงๆแล้วเนี่ย แบรนด์ เอ็ม เค แบรนด์ยาโยอิแล้วก็แบบประเภทแบบ
ในเครือ
ในเครือทั้งหมดเนี่ย ดูเหมือนจะมีคนบอกว่าแหลมเจริญนี่ก็ เอ็ม เค ซื้อหุ้นหมดแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่ใช่ยาวไป
ก็ยาวกันไป ทีนี้ความเป็นจริงเนี่ยก็คือ เอ็ม เค เนี่ยไม่ได้ซื้อโฆษณา Top News
ค่ะ
แต่ไอการส่งอาหารกล่องมาแจกพนักงานในช่วงเปิดสถานี เพื่อมีการส่งอาหารกล่องมาแจกในช่วงเปิดสถานีแสดงความยินดีในฐานะสื่อ แสดงความยินดีกับแบบในฐานะที่เขาเป็นสื่อ ปรากฏว่า ก็มีคนแบบบวยเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะฮะที่เพจ เอ็ม เค เรื่องนะแต่ เอ็ม เค ก็ไม่ชี้แจงฮะ
ยังไม่ชี้แจง
ไม่ชี้แจงตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ย
ยัง
ไม่พูดสักคำถ้าคุณไม่พูดอย่างเงี้ย
ค่ะ คนก็ยิ่งถามหาใหญ่เลยใช่ไหม
เออ คนมันก็เหมือนกับ มันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วถ้าคุณไม่พูดอย่างนี้นะคุณจะแบบเออ จะวัดพลังใช่ไหมลองดูว่าจะมีคนแบนเยอะจริงป่ะถ้ามีคนแบนเยอะเดี๋ยวค่อยออกมาบอกว่าอ๋อ
ค่ะเป็นไปได้เป็นไปได้บางทีก็คือนิ่งเสียตำลึงทองนะพี่ถึก
เออ
คือยิ่งโต้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อยิ่งต่อความยาวสาวความยืด
แต่อย่างนี้ก็คือ มันก็ทำให้คนคิดว่าแบนไปเหอะ
เขาก็อาจจะไม่แคร์ไง
เออเขาคงไม่แคร์
อืม
คือเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นอาหารคนแก่
อาหารครอบครัวน่ะ
อาหารครอบครัว
ไม่ไม่ มันทำให้แขก
คนรุ่นใหม่ไม่กิน
มันทำให้แขกรู้สึกไงรู้ป่ะพี่ถึกเพราะว่าคุณผู้ชมคะช่องเราเนี่ยคนก็รักเยอะนะคนก็ส่งอาหารขนมอะไรมาให้พวกเราเนืองๆนะแขกเนี่ยจะไม่กล้าถ่ายรูปอาหารอะไรที่ได้รับแล้วลงโซเชียลแล้วนะแขกกลัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เดือดร้อน
อืม
ไม่คือ คือปรากฏว่าเออ เอ็ม เค เนี่ยถ้าชี้แจงซะก็แล้วบอกว่าเออมันมีแบบใจไมตรีกันก็เลยส่งแบบอาจจะเป็นเฉพาะส่วนบุคคลก็เลยส่งไปให้แต่เราไม่ได้โฆษณาอะไรเงี้ย
อืม
แขกว่าเขาประเมินเขายังไม่มีความสามารถในการที่จะประเมินพลังของโซเชียลมีเดียคืออาจจะเป็นเครือธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์มากเท่าไหร่แล้วก็คิดว่ากระแสแบรนด์ในโลกโซเชียลเนี่ยมันวูบวาบแป๊บ
มันมั่นคงแล้วอ่ะ
สามสี่วันเดี๋ยวก็ลืม
อืม แต่คนเรียกแขกให้ก็คุณคือคือผู้ประกาศข่าวของ
คน กับ
Top News เองก็มีการโต้กับคุณอมรัตน์ที่มีการโพสต์ว่าจะเลิกอ่าจะเลิกทาน เอ็ม เค เนี่ยนะคะ คุณสถาพรเกื้อสกุลผู้ประกาศข่าวบอกว่าแบนหมดทุกอย่างระวังจะไม่มีอะไรกิน อดกินของอร่อยจะหาว่าไม่เตือนหรือว่ามีของพิเศษแบบต้องแอบกิน
อ๋อนี่
ยิ่งเดือดกันไปใหญ่
คือ คล้ายๆกับว่ากลัวคน ไม่ไม่บอยคอต เอ็ม เค ก็เลยมาช่วยกระตุ้น
ใช่ช่วยคือ เอ็ม เค แบบกูอุตส่าห์นิ่งๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือขอโทษทีเถอะ ไอ้สุกี้เจ้าอื่นที่เขาอร่อยมันก็มีเพียงแต่ว่า
ตอนนี้
เอ็ม เค เนี่ยมันหาง่ายมันสะดวก
ตามห้าง ตอนนี้คน
เออแล้วมันมันคล้ายๆว่ามัน
แนะนำกันใหญ่เลย
เออ
ร้านไหนอร่อย
คนแนะนำกันเออเต็มไปหมดเลยแบบร้านนู้นร้านนี้อร่อยสุกี้ตรงไหนอร่อยอะไรเนี่ย
ร้านอื่นก็มี <laughs> ค่ะ
เลยกลายเป็นแบบเออ รายการแนะนำอาหารกันอยู่เต็มเฟซไปหมดเลย
รอดูในวันพรุ่งนี้ว่า เอ็ม เค จะมีท่าทีหรือเปล่า หรือว่าจะนิ่งไปเฉยๆ
แขกว่าเขาจะนิ่งเพราะเขาจะปรับเขาจะดูเบาอ่ะเขาจะรู้สึกว่ากระแสโซเชียลมันไฟไม่ฟางอืมนิ่งๆไปดีกว่ารักยาวให้บัตรรักสั้นให้ต่อ
เดี๋ยวก็หายไป อืมอืม อืมค่ะ
อืมแขกคิดว่าเขาจะอาจจะถือคตินี้แหละแต่อย่าลืมนะคะว่าพี่ถึกเนชั่นน่ะที่แตกกระจัดกระจายจนไปมี
อ่า
Top News เนี่ยก็เกิดจากการกระแสการแบนสปอนเซอร์นะ
แต่ว่ามันมีความขัดแย้งภายในอยู่ด้วย
อื
อืม
มันมีความขัดแย้ง
ม
แต่กระแสแบนสปอนเซอร์ก็มี
ภายในอยู่ด้วยแต่ตอนแบนสปอนเซอร์ตอนนั้นก็ทำให้รายได้ลดจริง
ก็หนัก ขณะเดียวกันที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
อันนี้เป็นเกมโชว์
นั่นนะสิบอกว่า พีอาร์
เออ
กระทรวงยุติธรรมนี่ทำงานดีนะคะเนี่ย
เออ โชว์ พี อาร์
ค่ะ
พยายามจะบอกว่าการที่
เกมโชว์หรือเรียลิตี้โชว์
เออการที่จะเอาคนไปขัง เนี่ยแล้วก็แบบว่าไปมีการแบบเออ
มี
ขังแล้วไม่ให้ประกันราชทัณฑ์เรานี่เป็น
ค่ะ
หน่วยงานที่มีจิตใจเมตตาปราณีมาก เคารพสิทธิมนุษยชนทุกอย่าง
ค่ะ คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน
ก็เลย สมศักดิ์เทพสุทิน
ควงกันไป
ก็เลยเอาคุณสุวัฒน์เทพอารักษ์กสม มาเยี่ยม
โอ้ย
แบงค์หมอลำแบงค์
ไม่ได้ยินชื่อนี้นานแล้วนะพี่ถึก
กสม
เออ
กรรมการสิทธิ์เนี่ย
หมอลำแบงค์โตโต้แล้วก็คุณสมยศ
ค่ะ
โอ้ เราจะ มันจะแบบดัดจริตกันไปถึงไหนอะ
ทำไมคะ
ก็อยากจะให้คงอยากจะถ่ายภาพไปให้ต่างชาติดูว่าอ๋อนี่เรามีเคารพสิทธิมนุษยชนนะ
อืม
ประเทศไทยเนี่ย
อืม
รัฐบาลไทยนะ
อืม ก็คือค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ ตัวแทนของคณะกรรมการสิทธิ์นะคะนายสุวัฒน์ก็พูดถึงการได้พบกับสามแกนนำราษฎรผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ว่าวันนี้ได้รับมอบหมายให้มาเยี่ยมผู้ต้องขังซึ่งคณะกรรมการเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งชาติติดตามสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีคณะกรรมการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบก่อนหน้านี้นะคะออกแถลงการไปหลายครั้งวันนี้จึงเข้ามารับฟังว่าผู้ต้องขังมีข้อคิดเห็นอย่างไรจากการได้พูดคุยกับนายสมยศได้รับข้อเสนอว่าอยากให้ช่วยพิจารณาเรื่องสิทธิในการประกันตัวก็จะนำไปหารือกับคณะกรรมการต่อไปค่ะผู้ต้องขังยังต้องการให้เจ้าหน้าที่ เอ่อเข้าไปพบตัวเพื่อเสนอแนะข้อคิดเห็นแบบตัวต่อตัวนอกจากนั้นนายปิยรัตน์ก็เสนอว่าต้องการอ่านหนังสือพิมพ์ภายในเรือนจำ
เราฟังเสียงกสมหน่อยนะคะ คุณสุวัฒน์ค่ะ
เขาอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยคือเนื่องจากวันนี้เราเป็นการคุยกันทางโทรศัพท์เขาอยากจะให้เข้าไปพบกับตัวเขาเลยนะฮะเพื่อที่จะได้รับฟังมีข้อเสนอแนะมีข้อคิดเห็นยังไงซึ่งผมก็เรียนทางทางทางเรือนจำไปแล้วทางเรือนจำก็บอกยินดีให้เข้าไปพบได้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องผ่านการกักตัวสิบสี่วันหมายความว่าถ้าออกไปจากข้างนอกกลับมาแล้วเกินสิบสี่วันแล้วก็สามารถซึ่งผมจะได้ประสานกับทางเรือนจำต่อไปว่าวันเวลาใดที่เหมาะสมก็จะให้เจ้าหน้าที่ของกรรมการสิทธิ์เนี่ยได้เข้าไปพบกับผู้ต้องขังอย่างชัดเจนว่าจะมีข้อเสนอแนะข้ออะไร ส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนะฮะคุณโตโต้ก็บอกว่าอยากจะได้ให้มีหนังสือพิมพ์ในการที่จะเข้าไปซึ่งทางเรือนจำก็พร้อมที่จะส่งหนังสือพิมพ์ให้เข้าไปให้เข้าไปให้ให้ให้ได้รับข่าวสารได้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราได้รับได้ฟังจากจากทุกท่านซึ่งทุกท่านก็บอกว่ามีความเข้มแข็งแล้วก็ สุขภาพก็ยังดีอยู่ครับขอยืนยันได้ครับ
มายืนยันความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตในเรือนจำ
ค่ะ ใช
หน่วยงาน่ที่ไร้ประโยชน์
ว่าได้รับการดูแลอย่างดี
เปล่าประโยชน์
ค่ะ
การ
หน่วยงานนะฮะไม่ คนตัวก็ก็ว่ากันไปก็อยากจะ
พี่ถึกคะคือบอกว่าอืมมันเรื่องมันก็มีเรื่องหนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งนะก็คือ เอ่อโตโต้อยากได้หนังสือพิมพ์ ในทางกลับกันนะคะถ้าแขกเป็นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะแขกต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่มากว่า แค่คุณเป็นผู้กระทำผิดแล้วอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณต้องถูกตัดสิทธิ์ แห่งการรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านการอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยหรือและนี่เป็นคำถามที่คณะกรรมการสิทธิ์จะต้องถามไปยังกรมราชทัณฑ์ว่าเพราะเหตุใด ไม่มีห้องสมุดดีๆในเรือนจำเพราะเหตุใดนักโทษไม่มีสิทธิ์อ่านหนังสือพิมพ์ในเรือนจำนี่เรื่องใหญ่มากนี่เรื่องน่าตกใจมากว่า เออผู้ต้องขังเนี่ยจะต้องมาขอขอในเรื่องที่ไม่ควรจะต้องขอเลยคือขอหนังสือพิมพ์
อืม
<laughs> นึกออกปะคือพออ๋อเรื่องเล็กๆแค่อยากได้หนังสือพิมพ์เองแล้วทำไมไม่ถามว่าเอ้าแล้วทำไมทำไมการอ่านหนังสือพิมพ์มันไม่เป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นได้เลยโดยไม่ต้องขอ
อืม อืมอืมให้เขาได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารข้างนอกบ้าง
มันมันมันจะไปฆ่าใครตายเหรอคะการอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย
มันผิดตรงไหน ค่ะ
plus สิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่คณะกรรมการสิทธิควรจะพูดคือเรื่องสิทธิการประกันตัวเพราะว่าเขายังไม่ได้ถูกตัดสินความผิดเลย
ใช่
เขายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการอะไรเลยเอาเขาไปขังได้ยังไงทำไมเขาไม่ได้ประกันตัวทำไมเรื่องนี้ไม่เป็นไม่เป็นเมนไอเดียของคณะกรรมการสิทธิที่ได้ไปพบ
ไม่ได้ยิน
คนเหล่านั้นในวันนี้ค่ะ
อืม